ดวงชะตาตามตำราพรหมชาติในครึ่งปีหลังพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนไปฟังดวงชะตา รบกวนเจ้าชะตากดติดตาม กดไลค์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในการฟังดวงชะตาเรือนต่อๆไป การดูชะตาประจำปีเกิด ถ้าเป็นผู้ชายให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์เวียนไปทางขวามือ ถ้าเป็นผู้หญิงให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์เวียนไปทางซ้ายมือ จนครบอายุปัจจุบัน เจ้าชะตาตกนาคราช จากการนับตามตำราพรหมชาติ จะเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด หกสิบ และ เจ็ดสิบสอง ปี และผู้หญิงอายุ ยี่สิบหก สามสิบแปด ห้าสิบ หกสิบสอง และ เจ็ดสิบสี่ ปี ดวงชะตาโดยรวม ในด้านหน้าที่การงานหรือธุรกิจการค้า ปีนี้ท่านควรจะดำเนินการด้วยความสุขุมรอบคอบ การตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ไม่ควรทำแบบใจเร็วด่วนได้ เพราะจะส่งผลเสียหายหนัก แต่โชคยังดีที่มีดาวมงคลเทพปัญญาคอยช่วยเหลือ เมื่อบวกลบกันแล้วก็ยังมีผลลัพธ์เป็นบวก จึงขอให้อย่าท้อใจ หากเพิ่มเติมความตั้งใจและขยัน จะมีผลของความก้าวหน้ารออยู่ อย่างไรก็ดีในปีนี้วิธีที่จะช่วยท่านสยบปัญหาก็คือ ท่านควรยึดหลักคุณธรรม รักษาความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน ทั้งระดับผู้บังคับบัญชาและผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา ด้านการงาน ปีนี้การงานของเจ้าชะตาค่อนข้างราบรื่น ท่านที่ทำงานประจำหรือรับราชการจะมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งหรือย้ายไปทำงานที่ดีกว่า หรือแม้แต่ท่านที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็นับเป็นเวลาที่ดีสำหรับการเริ่มทำกิจการ หลังจากที่สะสมทั้งเงินทุนและประสบการณ์มาเป็นเวลานาน แต่อย่างไรก็ดีท่านต้องเพิ่มความระมัดระวังและรอบคอบให้มากๆ ในเรื่องความขัดแย้งทางการงานจนก่อเป็นคดีความ นอกจากนี้สิ่งที่ท่านต้องให้ความสำคัญคือการลงนามในเอกสารสัญญา ทั้งเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง การรับงาน หรือการดำเนินเรื่องสัญญาใดๆก็ตาม ให้ระวังข้อปลีกย่อยที่หมกเม็ด จะทำให้ท่านเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ทั้งควรระวังเรื่องสินค้าที่มีลิขสิทธิ์ หรือหลบเลี่ยงหนีภาษี จะทำให้ท่านถูกดำเนินคดีได้ค่ะ ด้านโชคลาภ ปีนี้มีดาวเสริมการเงินโคจรอยู่ร่วมเรือนชะตา เรียกว่ากระแสเงินสดจะไหลเข้าสองทาง ทั้งทางตรงจากเงินเดือน เงินค่าจ้าง หรือเงินจากยอดขาย อีกทั้งเงินพิเศษจากค่านายหน้า เงินปันผล ผลต่างกำไรจากอสังหาริมทรัพย์ หรือหลักทรัพย์อื่นๆ หรือเงินจากโชคลาภก็ยังมี นับว่าดวงการเงินค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ แต่ท่านก็จะมีเหตุแทรกแซงให้เงินไหลออกก้อนใหญ่ อย่างปัจจุบันทันด่วนเช่นเดียวกัน ท่านจึงควรใช้เงินอย่างประหยัด และห้ามให้ผู้อื่นกู้ยืม และรับค้ำประกันทางการเงินค่ะ ด้านครอบครัว แม้ดวงครอบครัวของเจ้าชะตาปีนี้จะเป็นมงคล แต่ในงานมงคลอันมีเรื่องที่น่ายินดี อาจจะซ่อนงานที่มีเรื่องให้เสียใจและเป็นทุกข์เอาไว้ สิ่งที่ท่านต้องระวังใส่ใจ คือปัญหาสุขภาพของผู้อาวุโสในบ้าน และอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นกับสมาชิกในบ้าน ฉะนั้นท่านควรหาทางระวัง ป้องกันเหตุการณ์ในทางร้าย ที่คาดว่าจะเกิดขึ้น นอกจากนี้ให้ระวังผู้น้อยก่อปัญหาความวุ่นวายมาให้ด้วยค่ะ ด้านความรัก ดวงความรักของเจ้าชะตาส่งผลให้ท่านเหลวไหล ออกนอกลู่นอกทางได้ง่าย ต้องระวังการลืมตัว เผลอปล่อยตัวปล่อยใจเข้าสู่ทางอบายมุข หรือการพนัน ดังนั้นกับคู่ครองคนรัก ท่านจึงมักมีเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น บางเรื่องเป็นเรื่องเล็ก แต่อารมณ์มักพาไปจนเป็นเรื่องใหญ่ ท่านจึงควรใส่ใจดูแลเป็นพิเศษ ด้านสุขภาพ ปีนี้สุขภาพแข็งแรง แต่ควรระวังโรคกระเพาะและโรคลำไส้ อาหารการกินและการดื่มสุราควรอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม อย่าละเลยสุขอนามัยเรื่องการกินการอยู่ ระวังโรคติดเชื้อต่างๆที่เกิดเพราะการตามใจปาก หากดื่มสุราหรือเครื่องดื่มมึนเมา ก็ควรเลี่ยงการทำงานกับเครื่องจักร รวมถึงการขับขี่ยวดยานพาหนะ การออกงานสังสรรค์ควรมีสติ อย่าปล่อยให้เหล้าพาไปจนเสียคน ท่านควรจะมีสติเป็นพิเศษ และควรระวังอุบัติเหตุระหว่างการเดินทางทั้งใกล้ไกล ทั้งต้องระวังภัยบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงด้วยค่ะ เจ้าชะตาที่ตกเรือนนาคราช ปีนี้เป็นปีที่ดวงชะตากำลังเข้าสู่ภาวะที่ดี อำนาจวาสนาเริ่มเข้ามาหา อาจต้องระวังในเรื่องคำพูดและอารมณ์ ดังนั้นเพื่อให้เรื่องวุ่นกายไม่สบายใจไม่หนักหนา จึงควรหาโอกาสไปทำบุญบริจาคโลงศพหรือผ้าดิบ อานิสงส์จะส่งผลให้ทุเลาพลังร้าย ผ่อนจากหนักให้เป็นเบา ผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี สุดท้ายนี้ขอให้เจ้าชะตารับฟังอย่างมีวิจารณญาณ ดวงชะตาของแต่ละคนยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายอย่าง อยากให้คำพยากรณ์ถือเป็นแนวทางกำลังใจ คำเตือนสติในการดำเนินชีวิต และหากใครดวงชะตาตกที่เรือนอื่น เรือนไหน อยากฟังคำพยากรณ์ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ พร้อมกับฝากกดติดตาม กดไลค์ กดสั่นกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ